ด แห้งเป็นแห้ง อ้า ยับเข้าเลยลูกยับเข้าเลย แห้งเลยพี่น้อง อ่าคือว่าแห้งนะพี่น้อง โอ้ เสียงโอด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 มา อืมหัวอายคุณ เม็ดบากใหญ่ๆบานเนาะ แล้วก็สีจนสิรู้ ตัวเองก็เปียกเลย จอดตากฝน อ้า เออตูบก็เปียก เบิดแล้วหุ่นแจ้งมาเลย <laughs> มันตกตามงุนเมฆ ฝนตกตามงุนเมฆ แจ้งไปเบิดเลย อืมแห้งคักอันนี้เนาะ แต่มันตกจักชั่วโมงหนึ่งเออ กับสิมีน้ำ นะให้ หน้าอยู่ อืม เบิดนะ บ่พอหานาทีซ้ำ <coughs> แต่ว่าแห้งพี่น้องแห้งเลยเนาะ โอ้น้ำไหลทางเลยตกไปเดียวนึงกัน อืม เบิด มันแล่นมาไวนี่ เสียงโอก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 มา โอ้ ภาษีเป็นกันจิ บักซี่บักเฒ่า มาทางนี้แล้วพี่น้องพ้นเนาะ อ๋อตัว โอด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 มา เม็ดก็ใหญ่อีก <coughs> ตกพอดีทางเปื้อนได้แบบเนี้ย มันแห้ง มันแห้งก็จริงอยู่แต่ว่ามันแห้งบ่เหิงพี่น้องเอ้ย มันก็เฮ็ดให้ทางเปื้อนคือเก่าเนาะ ถ้าแห้งเป็นชั่วโมงหนึ่งน่ะทางบ่ได้เปื้อนเดะมัน เพราะว่ามันนั่นไหล ไหลขี้ตมเบิด อันนี้น่ะเข้ามาก็เลือดจ๊ะๆแล้วนี่น่ะ อือฮึ มาอีกแล้ว เริ่มแล้วบัดนี้ข้าวออกก็ฝนรินอีกแล้ว ห่ำดอกข้าว <coughs> อื้อ มึงเด้อพี่น้อง ล่าสุด แดดออกเสยไหม พู้น แดดออก อืม เบิ่ง พี่น้อง <laughs> หัวสะดอก ฝนตกแดดออกเลยจ้า โอ้ โอ้ย บักนี้ เออ แดดออกบัดนี้ ล่าสุดนะจ๊ะ แดดออกแล้วจ้า พุ่นมันไปทางนั้นเนาะ มืดตึ๊บไปทางนั้นเลย แต่ว่าแห้งแห้งนี่เหรอ แต่บ่พอหานาที ก่อนนะจ๊ะ ผู้ มืดไปทางนั้นเลย น้ำก็ไหลอยู่แถวนี้ พูดมันไปพอฝนตกแดดบ่ได้สุกเลย พูดมืดไปทางนั้น <laughs> แดดออกเสย <laughs> ฮอดจะบ่นอกปากซอง น่า น่าสิตกอยู่ปากซองกะ พวกไปปากซองนี่
อ่ะยังไม่ได้ฮอดบ่เดี๋ยวนี้
หมอว่าพื้นพ้นนี่หวะ
โอ้ย
ฮอด
แห้งในมือตื้อ
ฮอดบ่เฮ้ย
เลย
ปากซองบ่นั่นน่ะ บ่แม่นได้ค่ะวะ มันน้องเขียนนั่นใดนี่ ต่อแล้วทุกคน ไปแล้วพี่น้องจ๋าเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้า โอ้ ฝนตกตามโงนเนาะ ไหลไหลไวนี่รอนะ ไหลผ่านไวนี่ แป๊บเดียวแหม แป๊บเดียวแล่นจวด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  แต่ว่า อุ้ย แต่มันจักชั่วโมงหนึ่งนี่ห่วย มันก็สิมีน้ำใน
อย่าไปนั่งเจ้านั่น
อย่าออกไปนะลูกพ้น
คนอย่าให้มีน้ำมู
ดำหมดเลยผมวิ่งไปนู่นเลยไปหน้าปากทางแล้ว
อืม
รถดำเลย
หน้าปักชอย ไปไหนมา